สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนุ่งซิ่นแบบพับสองจีบนะคะ ผ้าถุงผืนนี้เป็นผ้าฝ้ายซิ่นตาของเมืองเหนือนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนุ่มหนานุ่มค่ะ แล้วก็ต่อชายด้วยผ้าลูกไม้นะคะ เพื่อให้ได้ความยาวขึ้นนะคะ ถ้าผ้านี่ค่ะ ถ้าตีนซิ่นผ้าสั้นเราก็จะหาลูกไม้มาต่อได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าผ้ากว้างเราก็สามารถประยุกต์ใส่ได้ ทำเป็นพับสองจีบหรือสามจีบเหมือนกระโปรงก็ได้นะคะ วันนี้แก้วก็ใส่เดรสอยู่ข้างในนี่ก็เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายเป็นผ้าต่อเดรสผ้าต่อใส่สบายมาก อากาศร้อนๆอย่างนี้ค่ะ ผ้าฝ้ายเขาจะระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ซับเหงื่อได้ดีด้วยค่ะ เป็นผ้าไทยของเรานะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะ ลืมเข็มขัดเข้ามาไม่เป็นไรค่ะ ขออนุญาตออกเอาเข็มขัดแป๊บนึงค่ะ แล้วค่ะ ก็อุปกรณ์ก็มีเชือก นี่ก็เชือกธรรมดานะคะ ตัดมาจากชุดเดรสที่ชายยาวมากเราก็ประยุกต์ออกมาแบบมามัด นี่ค่ะ แล้วก็มีเข็มขัด เข็มขัดอะไรก็ได้นะคะ อันนี้แก้วใช้เข็มขัดทองเหลืองนะคะ ใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าตะเข็บเขาอยู่ตรงไหนเนาะสังเกตดูว่านี่ปิวอาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะคะ ร้อนอากาศร้อน ตะเข็บอยู่ตรงนี้ เราก็จะซ่อนตะเข็บ อันนี้เป็นผ้าซิ่นตะเข็บเดียวนะคะ ไม่ใช่ผ้าไทยลื้อเนาะ ผ้าไทยลื้อจะมีสองตะเข็บ นี่ค่ะ เราก็ทำมาใกล้ๆหน่อยก็ได้ อย่างนี้เลยนะคะ กางผ้าออกไป ผ้ายาว ผ้ากว้างมาก เราก็พับเข้ามาค่ะหนึ่งทบนะคะ อันนี้เราจะนุ่งหลบ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ง่ายๆ พับเข้ามาหนึ่งทบ ได้แล้วหนึ่งทบ ก็จะยังเหลือผ้าซิ่นอยู่นะคะ เราไม่ต้องเย็บสำเร็จค่ะ เสียดายค่ะ เพราะถ้าไม่เย็บสำเร็จเราจะสามารถนุ่งได้หลากหลายค่ะ หลายแบบค่ะ แล้วก็ทบมาคราวนี้ก็ได้สองจีบแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงก็จะได้เป็นสองจีบ เพราะเขาซ้อนกัน แค่พับซ้อนเข้ามาอย่างเงี้ย หนึ่งทบนะคะ หนึ่งทบละ ต่อไปมีอีกทบหนึ่ง สองทบแล้วจ้า ที่จริงเราจัดให้ตรงได้รอยพับนี้เลย เพราะผ้าถุงมีรอยพับอยู่ตรงนี้นะคะ ยิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะพับเก็บไว้ เขาก็จะเป็นรอยพับอยู่อย่างนี้ค่ะ โอเค ยิ่งดีเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าซ่อนตะเข็บไหมนะคะ หรือจะมีตะเข็บอยู่ตรงนี้พอดีแต่ไม่เป็นไรนะคะ เห็นนะ เพราะมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เฮ้ นี่ค่ะ จะมองเห็นเป็นสองทบแล้วนะคะ เราก็สามารถนุ่งโชว์นี้ได้ คราวนี้เราก็เอาผ้ามามัดเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มัดเอวไว้ ก่อนที่ขัดเข็มขัดเราต้องใช้เชือกมัดหน่อยนะคะ จะได้ไม่หลุดหรือจะเอาเข็มกลัดมากัดไว้ก็ได้เข็มกลัดสวยๆนะคะ หรือจะใช้หัวละซิ่นก็ได้ แต่แก้วจะไม่ใช้หัวละซิ่น วันนี้จะทำให้ดูแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ จัดให้เรียบร้อยนี่นะคะ จะเห็นเป็นไหมคะพี่น้อง จะเห็นเป็นสองทบแล้วนะคะ เราก็จัดให้เท่าๆกัน ให้ตรงนี้ให้เท่าๆกันเนาะ จะเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ซ่อนอันนี้ไว้ นี่ค่ะ แล้วก็พับหัวซิ่นขึ้นมา เขาซิ่นเมืองเหนือ เขาจะมีสาม เขาจะทอช่วงตัว แล้วเขาก็จะต่อหัวเห็นไหมคะ ผ้าสีน้ำตาลนี่เป็นผ้าเหมือนผ้าดิบเอามาต่อนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นผ้าทอนะคะ บางทีถ้าตีนจกเขาก็เอาตีนจกมาต่ออีกนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบไม่ต่อ เราจะหาซื้อตีนจกมาต่อเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวข้างหรือตีนจกเมืองรอง หรือตีนจกน้ำอ่างแล้วแต่นะคะ ที่เราจะชอบนี่ค่ะ พับออกมาคราวนี้มันก็จะปิดเชือก ที่จริงถ้าเราไม่ใส่เข็มขัดเราก็ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ท้าให้มาดึงเลยนะคะ คนแข็งแรงไงดึงผ้าก็ไม่มีหลุดค่ะ เพราะเรามัดไว้อย่างดี มันอยู่ที่เรามัดเชือกตรงเอวนะคะ ดึงยังไงก็ไม่หลุด วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนี่ค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสองทบนี่ค่ะ ถ้าสมมุติคนตัวเล็กมากผ้ากว้างกว่านี้เราก็ทำสามทบได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ เห็นไหมคะ เป็นใส่สองทบ ไม่จำเป็นจะต้องไปเย็บสำเร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เพื่อความสวยงาม นี่ถ้าเรานุ่งอยู่บ้านเราก็นุ่งอย่างนี้เฉยๆนะคะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราก็จะใส่เข็มขัดได้เพื่อความสวยงามก็เอาเข็มขัดมาขัดทับแค่นั้นเอง เข็มขัดทับแล้วก็หมุนหัวมา ให้ สวยงามถูกต้องก็จัดระเบียบ สังคมของ <laughs> จัดระเบียบให้สวยงามนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสวยหรือยังก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่แก้วก็ว่าสวยแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็จัดให้มันดีๆ เราจัดเราขยับนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เดินเหินไปไหนก็สบายแล้วนะคะ วิ่งก็ยังได้ค่ะ มันเหมาะแก่การที่ เราเดินเหินสะดวก ถ้าเราเย็บผ้าถุงสำเร็จมันจะเดินลำบากนะคะ ในความรู้สึกของแก้ว อันนี้ในความรู้สึกแก้วแก้วจะเดินยังไงก็ได้ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ จะแหวก จะ ยกขาขนาดไหนนะคะ ก็ไม่ลำบากไม่ติดนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้ เพราะว่า เราเดินเหินสะดวกธรรมดาก็จะใส่กางเกงเล็กกิ้งข้างในนะคะ หรือบางทีแก้วก็จะใส่ชุดเดรสอย่างนี้แหละ มันจะได้สองชุดนะคะ เวลาเราไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไปแวะวัดแวะอะไรใช่ไหมคะ เราก็ใส่ผ้าถุงเข้าได้เนาะสมัยนี้ แต่ว่าถ้าเรา เบื่อแล้วเราก็ถอดผ้าถุงออก เราก็ใส่เป็นชุดเดรสได้อีก มันได้หลายชุดอะค่ะ เนี่ย เนาะ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใส่นะคะ นุ่งซิ่นก็สวยได้นะคะ มานุ่งซิ่นกันนะคะ มา อนุรักษ์ความเป็นไทย แต่ว่าที่แก้วใส่นี่ก็จะเป็นการนุ่งซิ่นประยุกต์กันเนาะ ไม่ได้นุ่งแบบโบราณแบบเบ้า มันก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของเรา เรา ยุคนี้สมัยนี้เราต้องประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องนะคะ นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นนะคะ ใครก็สวยได้ค่ะ นุ่งซิ่นก็ดูดีดูหรู ดูหรูดูดีได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะคะ มานุ่งซิ่นแบบพับสองจีบให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ